เอ้ยได้แถลงไปส่งฉันที่ร้านหน่อยป่ะ
ไปเลยเจ๊ขึ้นเลยครับผม
โอ๊ย
ปุ๊บ ถึงแล้ว
เออเออ
แฟชั่นทรงผมใหม่เลยครับเจนี
นายแถลงกันสิคะขับรถเร็วมากเลยจากตลาดมาถึงที่นี่ใช้เวลาแค่สองนาทีเอง
ขับรถเร็วลมโกรกจนผมชี้
ฉันกลัวตายจนหัวฟูตั้งหากล่ะ นี่นายถ้านายยังขับรถไม่ไว้ชีวิตฉันอย่างนี้นะต่อไปฉันจะไม่ใช้บริการอีกเธอในแถลง
เรียกรถกลับบ้านเกือบได้กลับบ้านเก่า
โอ้เข้าใจผมหน่อยสิครับก็ปีที่แล้วน้ำท่วมผมหมดเนื้อหมดตัวเลยครับปีนี้ผมก็เลยต้องรีบทำงานหาเงินเข้าไว้เยอะๆครับเขาลือกันว่าปีนี้เนี่ยน้ำมันจะท่วมหนักกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ
โอ้โหซิ่งขนาดนี้แล้วจะมีชีวิตอยู่ถึงน้ำท่วมครั้งหน้าหรือครับ
ใช่จริงอย่างที่คุณปานเทพว่านั่นเลยค่ะ
รักชีวิตที่มีอยู่ทุกวันนี้อย่าไปกังวลกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึงจนเครียดทำให้ชีวิตต้องไปเสี่ยงอย่างนี้เลยครับ
เออเจ๊ นั้นขอโทษแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าขับสี่สิบ <laughs>
โอ้โหคงให้อภัยแกหรอกดูสิหัวฉันฟูหมดเลยหมดสวยเลยอะ
ไม่เป็นไร <laughs>
ความพยายามความขยันขันแข็งนั้นถ้าเกิดมันแลกมาด้วยความเสี่ยงในการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพอย่างคุณแถลงนี้แล้วก็อยากจะบอกครับว่าบางทีเราจะต้องมานึกถึงตัวเราเองด้วยเหมือนกันการทำมาหากินนั้นความเร่งรีบอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้เงินมาด้วยความรวดเร็วอย่างไรก็ตามถ้าเราไม่ได้ใช้จ่ายมากจนเกินไปเงินทองก็เหลือพอเพียงสำหรับใช้งานต่อไปแน่นอนครับ
สนับสนุนโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข